โอ้ช่วงนี้หากินข้างทางหมานสุดๆ เห็ดผึ้งขาลาย หนึ่งดอก ดอกที่สอง นี่ โอ้โห นี่อะไรล่ะเนี่ย โอ้ยดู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  เห็ดมันปู เอามาเกิดอะไรตรงนี้ โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลยทุกคน นี่ ตรงนี้ลอดสายตาคนไป นี่ค่ะ โอ้ มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยนี่แตก นี่ค่ะ โอ้โห นี่ เป็นการเริ่มต้นที่ดี ไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้ว แบกตะกร้าเข้าป่าจ้า เลิกงานเสร็จปุ๊บตรงดิ่งเข้าป่า วันนี้บีจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดผึ้งหวาน แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้อะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูที่บ้านพักร้อนด้วยว่า ตอนนี้มีเห็ดอะไรขึ้นบ้างเนาะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ยืนขึ้นมาปุ๊บเจอหนึ่งดอกก็จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายเห็ดหัวส้มอ่ะทุกคน นี่นะคะ แต่ว่าเขาแอบโตนิดนึงอ่ะ เห็นกันหรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห น่าจะได้ น่าจะได้ เดี๋ยวค่อยไปตัดขา อุ้ย เห็ดเหลือง เห็ดมันปู เดี๋ยวนี่ทุกคนเดินผ่านมาเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ เอาว่าไปตรงนี้แล้วก็นี่เดี๋ยวเอานี้ก่อนทั้งนั้นน่ะ แดดมันส่องเนาะ มันก็เลยมองยากนิดนึง นี่นะคะ อุ้ยตรงนี้ดอกใหญ่ เนี่ยค่ะ สองหรือว่าสามอะ อ๋อ แล้วก็มีดอกเล็กๆเนี่ยกำลังออก เนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้คือแดดส่องขออภัยด้วยนะคะ ดู สอง อู้เบลอเลย นี่จ้า เดี๋ยวเราค่อยไปทำความสะอาดอีกทีเนาะ นี่ลงตะกร้าไปเลย โอ้โห เห็ดขมทุกคน เห็ดขม เห็ดขม โอ้โห ดูดอกนู้น ข้างหลังน่ะเห็นไหมเบ้อเร่อเลยอะใต้หินน่ะ แต่ว่ามันใหญ่เกินไปเราไม่เอานะคะ โอ้นี่เราจะเอาอันนี้นี่ อันนี้คือเห็ดมันปู อันนี้คือเห็ดมันปู โอ้ยสวยอะโอ้ทุกคนสวยสวย ดูค่ะ สวยงาม นี่อีกดอกหนึ่ง มันจะห่างๆหน่อย ดอกเห็ดมันปู แต่ว่าข้างหน้าเดี๋ยวไปดูว่าเห็ดอะไรทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ เนี่ยทุกคน โอ้โห เฮ้ยเห็ดขมอ่ะเพียบเลยอ่ะทุกคน อุ้ยถ้ามันเยอะขนาดนี้ก็จะเก็บนะเนี่ยเพราะว่าบีจะเอาไปทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แกงจืดอะทุกคนใส่กระดูกหมูอ่ะที่ทำคลิปนู้นอ่ะอร่อยมากๆเลยเนาะ อุ้ยอาเก็บจ้ะ เนี่ยมีดอกแก่ดอกอ่อนแต่ว่าไอ้ดอกแก่เนี่ย บีจะขอโอ้ยอันนี้ไม่ได้บีจะขอเอาเฉพาะ ดอกมันทุกคนลองกินขาแล้วขาจะมีความขมกระดอกบีต้มสองน้ำนะคะต้มสองน้ำเนาะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะแบบหยิบทั้งอันนี่นะคะอย่างที่บอกไปนะเห็ดขมใครจะเก็บตามดูดีๆนะคะเขาจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยน้ำนมใต้ดอกเห็นไหม เนี่ยน้ำนมออกมา นี่อันนี้เดี๋ยวค่อยไป ตัดทุกคน เนี่ยค่ะหักเลยเนี่ยดอกใหญ่เวลาเอาไปลวกอะทุกคนมันแบบ มันเหมือนเห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาจะมีความขมหน่อย อุ้ยอันนี้ไม่ได้อย่างที่บอกไป ใครแบบชอบขมนี่เป๊ะเลย อันนี้คือเห็ดมะนาวเอ้ยไม่ใช่เห็ดแครอทเห็ดแครอท โอ้แต่ว่าน้องเหี่ยวไปแล้วทุกคนเห็ดแครอทก็ออกจากปีนี้ ออกเยอะด้วยสีเขาเหมือนแครอทนะเนาะ อันนี้ มีน้ำนมหรือเปล่าอ๋อไม่มีไม่มีแต่ว่ามันจะ เป็นสีส้มนะคะอันนี้เขาจะไปทำสลัดเห็ดพี่ติ๊กสามีเบียร์ชอบกินเนาะ แต่ว่าเขาจะไปรวมกัน นี่ โอ้ เนี่ยดอกอ่อน โอ้ ขาเขาใหญ่ใหญ่ อันนี้จะดึงแบบเล็กๆเนี่ยดึง โอ้เห็ดขมปีนี้เยอะจังเลยอ่ะ ทุกคนขออภัยในแสงด้วยแสงไม่ได้จริงๆแดดมันส่องมา ไอ้แบบเนี้ยก็เด็ดมันเลยนี่ ไหม น้ำนมเริ่มออก ข้างหน้าน่ะ เดี๋ยวดู ดอกนี้มันจะโอเคไหมล่ะ โอ้สวยมากเลยทุกคน โอ้แต่ถ้ามันแบบสวยจัดอ่ะก็อยากจะเอาขามาด้วยเนาะ <laughs> หลายใจจริงๆ โทษทากชอบกินจริงๆเลย เห็ดตัวเนี้ย หรือว่าทากชอบอะไรแบบขมๆใช่ไหม แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ย เอ้า เดี๋ยว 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 อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าเห็ดมะนาว แต่อันนี้ไม่เคยกินนะทุกคน มันจะคล้ายๆเห็ดดำแต่ว่าเห็ดดำหวานนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ชัวร์ ก็เลยไม่เอาดีกว่าเนาะ อันนี้เห็ดขม ได้อยู่ นี่ ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ อันนี้ได้เนี่ย อุ้ยอ่อนๆ เอ้า เห็ดขมเยอะ เอ้า กลุ่มข้างหน้าคืออะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยว นั่นน่ะ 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 โอ้โห เห็ดดำ ทุกคน เห็ดดำที่หมายถึงเห็ดดำอะ <laughs> เห็ดซุปปิโล ทุกคน เห็ดซุปปิโล ดูค่ะ อือหือ เอาเห็ดรวมแล้วเหรอ อันเนี้ย อุ้ยโชคดีอะ ถ้ามาป่าแล้วเจอเห็ดรวมอะทุกคน จริงๆไม่ใช่เห็ดใดเห็ดหนึ่งอะ เออ แต่ก็ไม่คิดว่าเห็ดไอป่าเนี้ยมันจะมีเห็ดรวมแบบเนี้ย แต่ว่าเห็ดขมป่าเนี้ยมันเพิ่งออกใหม่นะ หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอเลย ทุกคนดูนี่ ดูนี่ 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 โอ้โห ซูมให้ดู เกินเบอร์เนาะ เดี๋ยวจะเลือกเอานะ เดี๋ยวจะเลือกเอาว่าอันไหนแบบ ดอกใหญ่ก็จะเก็บ เลือกเอา เอาเฉพาะดอกใหญ่ๆ ดี ไอ้ดอกเล็กๆก็จะได้ขึ้นมั่ง อื้อหือ โอ้ ทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะ เดี๋ยว นี่ไปทำแกงจืดก็อร่อยนะคะ ช่วงนี้คือได้เห็ดขมใช่ไหม บีเก็บไปกี่คลิปอะ คลิปสองคลิปเนาะ ก็เห็ดขมอะไปทำแกงจืดทั้งหมดเลยทุกคน บีต้มสองน้ำก็พอเนาะ มันจะมีความขมอีกอยู่อีกนิดเดียวทุกคน คือแบบมันเป๊ะมากๆเลย บีต้มแบบต้มจืดแบบจืดแบบบ้านเราอะ เออ เพราะว่าพี่ติ๊กเขาจะอยากกินแบบนั้นกับขนมปังอะทุกคน แค่นี้ก็พอ แล้วก็นี่ ทำไมเป็นรูข้างล่าง โอ้โห ขา โอ้ เดี๋ยวนะ นี่ โอ้โห อุ้ย อันนี้ขึ้นรา อันนี้ได้นี่ เนี่ยทุกคน ไอเห็ด เอาไปลืมชื่อ เอา เห็ดเยอะจัดเนาะ ลืมชื่อ เห็ดอันนี้ หรือว่าดอกข้างหน้าน่ะ อันนั้นจะเป็นแบบเดียวกัน ที่เอาไปทำสลัดนะคะ เขาจะผสมเห็ดขม เห็ดขมที่เก็บตัวเมื่อกี้ แล้วก็ไอตัวเนี้ยนะคะ เอาไปผสมกัน เพราะไอตัวเนี้ยมันจะจืดแบบไม่มีอะไรกั้นอะ จืดแบบไม่มีอะไรกั้น เอาจริงๆ เออ บีก็ว่าเดี๋ยวจะเก็บไป เดี๋ยวไปทำแกงจืดเนี่ยแหละ เอาไปใส่รวมกับไอตัวเนี้ย แต่ว่าอันนี้มันจะใหญ่เกินไปไหมล่ะ ดอกมันแก่ เอาดอกนู้นดีกว่าปะ เนี่ยทุกคนดู อันนี้ก็จะเป็นนม อันนี้ก็จะเป็นนม ถ้าจำไม่ผิด นี่ เห็นไหม น้ำนมออกมา เบียร์ขอหักไปเลย ทุกคน เดี๋ยวนะ นั่นอะไรน่ะ อย่าบอกนะว่าเห็ดขอนสน <laughs> ถ้าเห็ดขอนสนนี่กรี๊ดเลยนะป่าเนี้ย แล้วป่าเล็กมากนะทุกคน เฮ้ยจริง ๆ ด้วยทุกคน เห็ดขอนสน นี่เอาเอาเอา ทุกคนดูค่ะ เห็ดขอนสนจริง ๆ ด้วยอ่ะ อันนี้คือเมสซิเซียนี่นะคะ โอ้โห ออกมาทั้งยวงเลยเหรอ เนี่ยทุกคน นี่นะคะ เห็ดขอนสนเนี่ยเขาจะเป็นแบบขนๆข้างบนนะเห็นไหม อันนี้ต้องต้มนะคะ ต้องลวกแบบไม่ใช่เชิงต้มมาแบบลวกๆ อันนี้เอาไปผัดกะเพราอร่อยมาก เอาไปทำห่อหมก ก็อร่อยทุกคน แต่ว่าแบบเพิ่งจะขึ้นนะเนี่ย ดูมีแค่นี้เองอะ อุ้ยต้องไปตามหาละขอนน่ะตามขอนที่มันขึ้นน่ะ นี่เนาะ อันนี้2 หรือ 3 ดาว เดี๋ยวบีขึ้นให้ละกันเนาะ เก็บเยอะจนมึน อุ้ยวันนี้เห็ดรวมจริง เดี๋ยวไปดูตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะ ว่าบีได้เห็ดอะไรบ้าง อุ้ยวันนี้ดีต่อใจมาก คลิปนี้ดีต่อใจสุดๆ นี่นะคะ ดูใกล้ๆชัดๆอีกทีหนึ่ง อย่าลืมนะคะ ปรับความคมชัดไปได้ที่ 4K นะทุกคน คือแบบเอาแบบชัดเวอร์ไปเลย เหมือนเก็บด้วยกันไปเลยนะคะ บีขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยที่บอกว่าพี่บีกล้องชัดมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่หลายๆ คนรอคลิปเก็บเห็ดของบีนะคะ นี่เห็ดขอนสน เมซิเซียนี่ เมซิเซียนี่นะคะ บายอู้อันนี้ก็ดอกเล็กเขา ไอที่บีเก็บไปเมื่อกี้แหละเห็นนะเห็ดน้ำนมอ่ะเห็ดน้ำนมเดี๋ยวจะขอตัดขาไปอย่างนี้เลยนะนี่อันนี้เห็ดน้ำนมก็คือไอ้ดอกเนี้ยแหละ อันเนี้ยมันเปียกชื้นไงมันก็เลยเป็นเมือกๆเนี่ย ถ้าดอกแห้งมันจะอย่างเงี้ยแล้วนั่นคงจะเป็นเห็ดไข่มุกอะแต่ว่าบีไม่กล้าเก็บก็ยังไม่กล้าเก็บนะทุกคน เพราะว่ามันจะเหมือนกับเห็ดมีพิษอะก็ไม่เอาเนาะนี่อันนี้ก็เช่นกันอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูเห็ดดำเห็ดซุปปิโลซุปปิโลนี่แล้วก็จะเอานี้อ๋อนี่น้องกำลังจะขึ้นดูอ๋อถ้างั้นเราก็จะเลือกเอาเนาะโอ้ขางาม ทุกคนบีอยากเก็บเห็ดไอเห็ดดำอ่ะที่มันขาส้มอ่ะเคยเก็บอยู่ปีนึงปีไหนก็ไม่รู้ นานละ หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยโอ้ยมีความลื่นมากเลยขาขาดอู้นี่เห็ดดำอีกกลุ่มเห็ดดำอีกกลุ่มอุ้ยสวยจังเลยอะกลุ่มเนี้ยทุกคนอู้อันนี้เป็นรุ่นขาใหญ่นี่ขาใหญ่ขาอวบแบบเนี้ยชอบ ดูดอกนี้สิคะ สวยเนาะ ยังสวย เบ้อเร่อเลย ดอกใหญ่อะเนี่ย นึกว่าใบไม้ แล้วก็นี่ นี่เห็ดสลัด โอ้ นู่นเห็ดสลัดอีกกลุ่มหนึ่ง นี่ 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 เห็ดสลัดกลุ่มนี้ เอาขึ้นราหรือเปล่า อุ้ย ทุกคนขึ้นรา อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวไปตัดตรงไอ้ราออก โอ้ ดอกนี้สวยมาก ดูค่ะ โอ้ สวยมากเลย แล้วก็นี่ข้างใน แล้วก็ดอกนี้ โอ้โห นี่ อุ้ย ดอกนั้นขึ้นราไปแล้ว โอ้โห แล้วเห็ดอะไรนู่นน่ะทุกคน เป็นกลุ่มเลยอ่ะ อ๋อ กินไม่ได้ กินไม่ได้ เฮ้ย อันนั้นคือเห็ดขนน่ะ เดี๋ยวไปดูกันข้างนอกเป็นกลุ่มเลย อันนี้คือเห็ดปลวกฝรั่งมันแก่แล้วทุกคน แต่เนี่ย โอ้โห เห็ดสลัด เห็ดขนเอาไปทำสลัดรวมกันน่ะทุกคน ไม่พอเจอเห็ดเหลืองจ้า โอ้ย คลิปนี้ดีต่อใจ อันนี้เห็ด โอ้โห ขึ้นรา อันนี้เห็ด เอ้า ทำไมแก่ขนาดนี้ล่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง อันนี้คือเห็ดขนนะคะ เดี๋ยวบีไปให้ดูอีกทีนึงว่าเขาชื่อว่าอะไร เอ้า ลืมชื่อไปหมดเลยเบียร์ เอาจริง แต่ว่าเขาชื่อเห็ดขนน่ะ เพราะว่าตรงนี้มันลอกออกได้เนี่ย ที่บ้านพักร้อนเบียร์เยอะอะ เนี่ย นี่ โอ้ย แก่หมดแล้ว ไม่คิดไงว่ามันจะออกแบบเร็วขนาดเนี้ย เร็วจริงๆเลยปีเนี้ย ทุกอย่างเนาะ อะไรล่ะนะ โอ้โห นี่ก็ใช่หมดเลยอะ โอ้โห นู่น เป็นทางไปนู่น ไหนดูอันนี้สิ เออ ดอกนี้ได้ ดอกนี้ได้นี่ เนี่ยค่ะ นี่ไงที่ไอเราเห็นมาเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้คืออะไรอะ อ๋อ นี่คือเห็ดหนังไก่ เป็นรุ่นที่แบบคล้ายๆแบบเห็ดมันปูอะทุกคน มันจะเล็กมากๆ ดอกบางๆ อันนี้บีไม่ค่อยบริโภคเท่าไหร่ ดูทุกคน โอ้โห ดูค่ะ สวยเนาะ เห็ดขน เห็ดขน เนี่ย โอ้โห ฉ่ำมาก อุ้ย นั้นไม่ได้อะ อันนี้ได้เนี่ย มันจะเป็นรูแบบเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยไปชันสูตร <laughs> ชันสูตรอีกทีนึง โอ้ ดีต่อใจ เฮ้ย ทำไมเจอเห็ดแบบนี้น้ำลายไหลทุกทีเลย หมายถึงว่าคือมันมันอะทุกคนในการเก็บแบบมันแบบ เฮ้ย มันออกแล้วเหรอ แล้วมันมีแล้วเหรอ แล้วมันมีเยอะขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ย ดูค่ะ เนี่ย ดูค่ะ นี่แล้วนี่อีกดอก เนี่ย อันนี้บีเก็บแบบที่ฝรั่งเขาเก็บเลย เขาเก็บเฉพาะดอกนะคะ เขาเอาไปทำสลัดนะคะ เอาเฉพาะช่วงดอก นี่ ไป อันนี้คือเห็ดขม เห็ดขมคอไข่ ดอกเล็กเงา โอ้ย ตรงนี้เยอะเลย หลังจากที่บีเก็บคลิปนั้นน่ะ ที่เก็บเห็ดขมไปอะทุกคน คือเอาไปอะไรอะ อ้าว ลืม โอ้ย ต้มยำ เอ้ย ไม่ใช่ ต้มแซ่บกระดูกหมู เอ้ย ต้มแกงจืด เออ โอ้ย ตายละ แล้วหลังจากนั้นก็ติดใจเลยเนาะ คือแบบบอกกับตัวเองว่าถ้าสมมติว่าเจอเห็ดขมที่มันดอกบานนะ ก็จะเอา เพราะว่าจะเอาเฉพาะดอกเขาไป เอาไปทำกับข้าว เออ ต้มจืด นี่ เดี๋ยวต้องเอาไปทำลาบด้วย ยังไม่ได้ทำลาบเลยปีเนี้ย โอ้โห เห็ดปวกฝรั่ง ดูกลุ่มนี้ เอา ทำไมป่านี้เอามีทุกเห็ด มันออกเป็นหย่อมๆอะทุกคน เมื่อกี้ที่เราเก็บเห็ดขมมาใช่ไหม นี่เดินมาสามก้าวก็จะเจอไอ้เนี่ย เนี่ย อันนี้คือเห็ดปวกฝรั่ง มีแค่หย่อมเดียวตรงเนี้ยเหรอมั้งนี่ เนี่ยค่ะ เห็ดปวกฝรั่ง เออ มันออก เออ ตลกอะ อ๋อ ตรงนี้ได้สอง อันนู้นมันบานแล้วไม่เอา เอาแบบนี้ นี่ตรงนี้ก็เห็ดขม เออ ก้าวทีละสองก้าวแล้วก็นั่ง นี่ เห็ดขม เห็ดขม อุ้ยได้เยอะเลย เวลาเราไปลวกเงี้ย มันก็ยุบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกคน ยุบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้ แต่ต้องลวกนะคะ ต้องลวก โอ้โห ดอกนี้งามมากเลย ดูค่ะ นี่ด้วย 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 หรือข้างหน้าอีก โอ้ เห็ดดำ เห็ดดำ โอ้ย ลื่นมากเลย เมื่อคืนฝนตกทุกคน ฝนตกแบบพายุแบบหนักมากอะ แต่ไม่ใช่เมื่อคืนหรอก หลัง 4 โมงเย็นนะ เออ แล้วก็ แต่ว่าแป๊บเดียวนะ แล้วก็ผ่านไป นี่ ไป